เออซิลคือ playmaker เท้าซ้ายที่แจ้งเกิดในฟุตบอลโลก 2010 ก่อนจะสร้างชื่อระดับโลกที่เรอัลมาดริดจึงถูกยกให้เป็นการเสริมทัพที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร เพราะมันเต็มไปด้วยความระทึกความตื่นเต้นและความดีใจ ที่นักเตะระดับ World Class จะมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม สวัสดีครับมาเจอกับ Gunner Story เล่าเรื่องอาร์เซนอลนักเตะที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือคนที่ทำให้เกิดวลีมาคนเดียวเสียวทั้งลีก ไม่ต้องบรรยายเยอะครับ คนคนนั้นก็คือเมซุต เออร์ซิล นี่คือ playmaker ระดับโลกที่เป็นการเสริมทัพ ที่ทำให้สาวกกูนเนอร์ตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่ง เพราะนี่คือดีลที่ก่อนหน้านั้นไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และเป็นดีลที่เราได้เสริมทัพด้วยนักเตะระดับ World Class อย่างแท้จริง เรื่องราวของเออร์ซิลเป็นยังไง ตั้งแต่การแจ้งเกิดกับเยอรมนีไปเล่นกับเรอัลมาดริดและการมาอยู่กับอาร์เซนอลของพวกเรา วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ ย้อนกลับไปในสมัยยังเป็นดาวรุ่ง ผู้คนทั่วโลกส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้จักเด็กหนุ่มที่ชื่อเมซุต เออร์ซิล แต่สำหรับวงการฟุตบอลเยอรมัน เออร์ซิลคือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์น่าจับตามองมากที่สุดณเวลานั้น เพราะหลังจากย้ายมาจากชาลเก้ในเดือนมกราคมปี 2008 ด้วยค่าตัว 5 ล้านยูโร ไปอยู่กับแวร์เดอร์เบรเมนของโทมัสชาฟเขาก็ถูกวางให้เป็นกำลังสำคัญของทีมทันที ในซีซั่นถัดมา 2008 ถึง 2009 กับเบรเมน เออร์ซิลรับบทบาทเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศ พาเบรเมนคว้าแชมป์เดฟเบโพคาวด้วยการเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป 1-0 จนชื่อของเออร์ซิลเริ่มถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากขึ้นในเยอรมันณเวลานั้น เข้าสู่ฤดูกาล 2009 ถึง 2010 เออร์ซิลกลายเป็นตัวหลักของเบรเมนเต็มตัว เขาลงเล่นไป 31 นัดในบุนเดสลีกายิง 9 ประตู และทำไปถึง 16 แอสซิสต์กลายเป็น playmaker ที่สร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่เพียงแค่นั้น เออร์ซิลยังพาเบรเมนไปถึงรอบชิงชนะเลิศเดฟเบโพคาวได้อีกครั้ง แต่ครั้งนั้นแพ้ให้บาเยิร์นมิวนิก 0-4 ถึงแม้จะพลาดการคว้าถ้วยรางวัล แต่ฟอร์มการเล่นของเออร์ซิลก็โดดเด่นจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรุกที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุโรป ฟุตบอลโลก 2010 คือเวทีแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของเขา ชื่อของเออร์ซิลถูกพูดถึงมากขึ้น เพราะว่าการวาดลวดลายลีลาเทคนิคและชั้นเชิงอันสง่างามของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่แทบไม่เคยเห็นได้จากนักเตะคนไหนเลยในทัพอินทรีเหล็ก เออร์ซิลเคยอธิบายสไตล์การเล่นฟุตบอลของตัวเองเอาไว้ว่า เทคนิคและการสัมผัสบอลของผมมาจากสายเลือดตุรกี ส่วนวินัยทัศนคติและการทุ่มเทเต็มร้อยมาจากความเป็นเยอรมัน นี่จึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเขาสามารถผสมผสานสไตล์การเล่น ที่เขาซึมซับมาตั้งแต่เด็กได้เป็นอย่างดีสำหรับนิสัยใจคอของคนเยอรมันนั้นเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่าคนดอยช์มีลักษณะนิสัยที่ตรงไปตรงมา อะไรดีก็ว่าดี อะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดี ซึ่งมิโรสลาฟโคเซ่แข่งวัยเก่าของทัพอินซิเล็กณเวลานั้น พูดถึงเออร์ซิลไว้ว่าเรากำลังมองไปที่นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของโลกในอนาคต เออร์ซิลเก่งถึงขนาดนั้นจริงๆ จริงๆแล้วโคลเซ่บอกว่าเขาไม่ได้ชอบเปรียบเทียบนักเตะมากมายนักหรอก แต่เมื่อคนพูดถึงเมสซี่โรนัลโดกาก้าว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก แต่เออร์ซิลก็เก่งไม่แพ้ใครในนั้นเลย โคเซ่ให้สัมภาษณ์แบบนั้นไว้เมื่อปี 2010 ครับ และใครจะคิดว่าสิ่งที่โคเซ่พูดเอาไว้จะกลายเป็นจริงในฟุตบอลโลก 2010 ด้วยผลงานอันโดดเด่นกับเบรเมนทำให้โยคิมเลิฟเรียกเออร์ซิลติดทีมชาติชุดใหญ่ไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้ แม้จะยังหนุ่มแต่เขาก็ถูกมอบหมายบทบาทสำคัญในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ของทีม เออร์ซิลสร้างชื่อทันทีตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม โดยนัดสุดท้ายกับกาน่าเขายิงประตูสุดสวย จากนอกกรอบเขตโทษช่วยเยอรมนีเข้าสู่รอบน็อกเอาท์และทำให้คนทั้งโลกเริ่มหันมาจับตามอง ในรอบ 16 ทีมเยอรมนีถล่มอังกฤษ 4-1 เกมนี้แม้เออร์ซิลจะไม่ได้ยิง แต่ก็ยังโชว์ลีลาและเทคนิคอันแพรวๆเล่นงานแนวรับทีมชาติอังกฤษจนแทบรับมือไม่ไหว จากนั้นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเยอรมนียังเดินหน้าต่อด้วยการถล่มอาร์เจนตินา 4-0 เออร์ซิลสามารถทำแอสซิสต์ได้และมีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์เกมรุกสำคัญสำคัญอย่างต่อเนื่อง แม้สุดท้ายเยอรมนีจะตกรอบรองชนะเลิศด้วยน้ำมือของสเปนจากลูกโหม่งของกาเลสปูโย แต่เออร์ซิลก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่แจ้งเกิดอย่างสมบูรณ์แบบในทัวร์นาเมนต์นั้น หลังจบฟุตบอลโลก 2010 เขาถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ แม้จะไม่ได้รางวัล แต่ก็ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในชีวิตการค้าแข้ง และแน่นอนครับนั่นทำให้บรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ พร้อมจะล่าลายเซ็นของเขาไปร่วมทีม หลังฟุตบอลโลก 2010 จบลงชื่อของเออร์ซิลถูกพูดถึงไปทั่วโลก ในฐานะเพลย์เมเกอร์ที่มีลีลาอันเหลือร้าย และมีการจ่ายบอลเป็นอาวุธเด็ดทำให้ณเวลานั้นเขาตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป แต่สุดท้ายเรอัลมาดริดคือทีมที่คว้าตัวไปครองในเดือนสิงหาคม 2010 โดยค่าตัวราว 18 ล้านยูโรจากแวร์เดอร์เบรเมนทำให้การย้ายทีมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้ออกมาค้าแข้งนอกเยอรมนี และยังเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ขึ้นอีกเท่าตัว เพราะสโมสรที่เขาย้ายมาคือเรอัลมาดริดทีมที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ และมีนักเตะระดับโลกมากมายอยู่ในทีม ที่ซานติอาโกเบนาเบลเวลานั้น เออร์ซิลได้ร่วมงานกับกุนซืออย่างโชเซ่ มูรินโญ่และต้องแย่งตำแหน่งกับสตาร์ดังมากมาย ยกตัวอย่างเช่นริคาโด กากาแต่เออร์ซิลก็กลายมาเป็นหัวใจในเกมรุกของทีมได้อย่างรวดเร็ว เขามีสายตาที่เฉียบคมในการจ่ายบอล การควบคุมจังหวะ และการหาช่องว่างที่ไม่มีใครคาดคิด โดยในหลาย ๆ จังหวะคนทั่วไปคงไม่คิดว่าเขาจะจ่ายบอลไปในพื้นที่ตรงนั้นได้ แต่เออร์ซิลกลับทำได้และทำจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ฤดูกาลแรกกับเรอัลมาดริดในซีซั่น 2010 ถึง 2011 เขาจบด้วยการทำไปถึง 28 แอสซิสต์ในทุกรายการที่เขาลงสนามไป 53 เกม และยังพาทีมคว้าแชมป์โกปาเดเร หลังชนะบาร์เซโลนาในรอบชิงชนะเลิศ จนทำให้ชื่อของเขากลายเป็นดีลที่ถูกยกย่องว่าคุ้มค่าที่สุดดีลหนึ่งในตลาดรอบนั้นเลย ในฤดูกาลถัดมา 2011 ถึง 2012 นี่เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเออร์ซิลครั้งหนึ่งเลย เออร์ซิลทำไปถึง 18 แอสซิสต์ในลาลิกาสเปน ช่วยมาดริดทำสถิติยิงประตูได้ถึง 121 ประตู และคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ด้วยการคว้าไปถึง 100 คะแนน คว่ำบาร์เซโลนายุคเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้อย่างขาดลอยถึง 9 แต้ม ตลอด 3 ฤดูกาลกับทัพราชาชุดขาวเออร์ซิลทำไปทั้งหมด 27 ประตูและ 80 แอสซิสต์จาก 159 เกม ตัวเลขนี้ทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแอสซิสต์ของวงการฟุตบอลยุโรปในยุคนั้น ขนาดคริสเตียโนโรนัลโดยังพูดถึงเขาไว้ว่าการมีเออร์ซิลอยู่ข้างหลัง คือสิ่งที่นักเตะอย่างเขาต้องการที่สุด เพราะมันทำให้เขาทำประตูได้ง่ายมากขึ้น แม้จะไม่สามารถคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในช่วงเวลาที่อยู่กับเรอัลมาดริดแต่ชื่อเสียงของเออร์ซิลก็ก้าวเข้าสู่ระดับโลก และเขาก็ถูกยกย่องให้กลายเป็นหนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในรอบทศวรรษ หลังจากสร้างชื่อกับเรอัลมาดริดเออร์ซิลก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติเยอรมนีมาอย่างต่อเนื่อง เขามีบทบาทสำคัญในศึกยูโร 2012 ที่โปแลนด์และยูเครน แม้ทีมจะตกรอบรองชนะเลิศ แต่เออร์ซิลก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เล่นได้อย่างสม่ำเสมอมากที่สุด ก่อนที่สุดท้ายในปี 2013 เขาจะตัดสินใจออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่ บนเวทีที่ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ย้อนกลับไปในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 อาร์เซนอลออกสตาร์ทได้ไม่ดีโดยการแพ้แอสตันวิลล่าคารัง 1-3 จนแฟนบอลเริ่มเรียกร้องให้สโมสรเสริมทัพ เพราะในเดือนสิงหาคม 2013 ก่อนถึงวัน deadline ในตลาดรอบนั้น อาร์เซนอลเพิ่งจะเซ็นสัญญากับนักเตะเข้ามาเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น นั่นคือยายาซานโนโกกองหน้าดาวรุ่งจากฝรั่งเศส และมาเตเยอร์ฟลามินีอดีตนักเตะเก่าที่ไปเซ็นฟรีกลับมาจากเอซีมิลาน แม้ว่าหลังจากแพ้วิลล่าทีมจะกลับมาเก็บชัยชนะได้ในการเยือนฟูแล่มแต่แฟนบอลอีกมากมายก็ยังมองขุมกำลังของทีมมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ลุ้นความสำเร็จได้ แต่หลังจบเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะคู่อริอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 เวนเกอร์ได้สัมภาษณ์หลังเกมตามปกติ แต่เขาก็ได้ทิ้งคำพูดที่เป็นปริศนาไว้ว่า บางทีเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆให้กับพวกคุณได้นะพร้อมกับรอยยิ้มที่ทุกคนน่าจะจดจำกันได้ดีจนถึงทุกวันนี้เลยครับ แต่ในเวลานั้นที่แฟนบอลรู้สึกไม่ดีกับผลงาน โดยผลงานที่ยังไม่สม่ำเสมอ การเสริมตัวก็ยังไม่โดดเด่นชัดเจน ใครจะไปคิดว่าสโมสรและเวนเกอร์จะทำสิ่งที่สร้างความตกตะลึงได้ถึงขนาดนี้ เพราะไม่ใช่แค่กับแฟนบอลอาร์เซนอลเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเกาะอังกฤษอีกด้วย เพราะในวัน deadline อาร์เซนอลประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวเมซุต เออร์ซิลมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์ทำลายสถิติเดิมของสโมสรที่จ่าย 15 ล้านปอนด์ให้กับเซเน็ตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อคว้าตัวอังเดรอาชาวินเมื่อปี 2009 ไปแบบราบคาบ ในวันนั้นที่ Sky Sports ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับดีลนี้ ก็มีผู้สื่อข่าวภาคสนามอย่างเกรนฮิลส์ที่ได้ไปรายงานข่าวอยู่ที่หน้าเอมิเรตสเตเดียมเพื่อประกาศว่าดีลของเออร์ซิลย้ายมาสู่อาร์เซนอลนั้นเสร็จสิ้นแล้ว ก็มีเหล่าสาวกเดอะกูเนอร์สที่หน้าสนามเข้าโผล่ร่วมเฟรมในกล้องถ่ายทอดสด พร้อมกับกระโดดเฮกันลั่น กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ จากสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการมาของเออร์ซิลสร้างแรงกระเพื่อมได้มากขนาดไหน เพราะแฟนอาร์เซนอลต่างก็เนื้อเต้นกันไปตามๆกัน ที่จะมีนักเตะระดับ world class ลงเล่นให้กับสโมสร ทีมที่ถูกมองว่าไม่มีเงินมาตลอด แต่กลับใช้เงินจำนวนมากในขณะนั้น ทุ่มซื้อนักเตะระดับเออร์ซิลเข้ามาร่วมทีมได้ นี่จึงเป็นที่มาของวลีที่ว่ามาคนเดียวเสียวทั้งลีกนั่นเองครับ พูดถึงเบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์ The Mirror สื่อในอังกฤษเปิดเผยว่าการซื้อตัวที่น่าตื่นเต้นของอาร์เซนอลครั้งนี้ ไม่ใช่การซื้อแบบฉุกละหุก แต่ชื่อของเออร์ซิลถูกวางไว้ตั้งแต่ 3 เดือนก่อนที่จะถึงวัน deadline แล้ว ในความขัดแย้งของแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ ผู้ซึ่งถูกเชื่อว่าเขาพยายามชะลอดีลการย้ายทีมของแกเรตเบลไปเรอัลมาดริดเพื่อไม่ให้ทัพราชันชุดขาวขายผู้เล่นให้กับอาร์เซนอล เพราะณเวลานั้นอาร์เซนอลตกเป็นข่าวกับนักเตะของเรอัลมาดริดมากมายหลายคน วันนั้นเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะสเปอร์ 1-0 ขณะที่เลวี่อยู่ในห้องประชุมที่เอมิเรตสเตเดียม CEO ของอาร์เซนอลณเวลานั้นอย่างอีวานกาซิดิสกลับอยู่ที่มาดริดเพื่อเจรจาดีลในวันนั้น ส่วนผู้ประสานงานในการย้ายทีมก็คือดิกลออยู่ที่เยอรมนี เพื่อเจรจากับคุณพ่อและเอเย่นของเออร์ซิล กาซิดิสผู้เคยทำงานในเมเจอร์ลีกรู้จักผู้บริหารเรอัลมาดริดอย่างโคเซ่ อังเคล ซานเชส มากว่า 10 ปี หลังจากที่เคยติดต่อ เมื่อตอนที่ราชันชุดขาวพยายามทำตลาดในประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์นั้น เมื่อชัดเจนว่าการย้ายของแกเรตเบลอาจส่งผลต่อทำให้เรอัลมาดริดต้องขายผู้เล่น และอาร์เซนอลติดต่อเข้าไปเพื่อขออัปเดตเกี่ยวกับเออร์ซิล คาริมเบนเซม่า และอังเคลดิมาเรีย แต่ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลอย่างอาร์เซนเวนเกอร์ชื่นชอบเออร์ซิลมาตลอด และพยายามเซ็นสัญญากับเขามาแล้วเมื่อ 3 ปีก่อน ก่อนที่นักเตะจะย้ายไปเรอัลมาดริด เวนเกอร์เคยเรียกเออร์ซิลว่าเป็นนักเตะในฝันของเขา โดยรูปร่างเทคนิค และเป็นนักเตะที่มี mindset ที่เป็นน้ำไม่เต็มแก้วเสมอทำให้เวนเกอร์อยากได้เออร์ซิลมาร่วมทีมมากๆ 3 สัปดาห์ก่อนหน้าที่ทัพปืนใหญ่จะคว้าเออร์ซิลได้ทางเรอัลมาดริดได้สอบถามความต้องการของทั้ง 3 คน อย่างเออร์ซิล เบนเซม่า และดิมาเรีย ในตอนแรกไม่มีใครอยากออกจากซานติอาโกเบนาเบล แต่เป็นเวนเกอร์ที่โทรศัพท์ติดต่อโดยตรง เพื่ออธิบายแผนงาน ความทะเยอทะยาน และตำแหน่งที่จะลงเล่นให้กับเออร์ซิล ขณะที่แพร์ไมเตซักเกอร์ก็โทรศัพท์หาเออร์ซิลเพื่อร่วมชาติด้วยเช่นกัน และในคืนวันเสาร์ที่31สิงหาคมก่อนแข่งกับสเปอร์ อาร์เซนอลก็รู้สึกว่าดีลใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว อีวานกาซิดิตและดิกลอเดินทางไปมาดริดในเช้าวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน ขณะที่เออร์ซิลมีข้อเสนอที่ใหญ่กว่าจากปารีสแซงต์แชร์กแมงและมีความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกอาร์เซนอลผู้ถือหุ้นใหญ่ของอาร์เซนอลอย่างสแตนครองกี้ก็อยู่ในสายตลอด และยินดีสนับสนุนเงิน 42.5 ล้านปอนด์ซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทั้งอาร์เซนอลและเรอัลมาดริดจะจับมือปิดดีลกันในคืนวันอาทิตย์และเสร็จสมบูรณ์ในเช้าวันจันทร์หลังจากแพทย์ของอาร์เซนอลแกรี่โอดิสคอร์เดินทางไปตรวจร่างกาย กลายเป็นว่าการขัดขวางของแดเนียลเลวีนั้นไม่เป็นผลทำให้เท่ากับว่าสเปอร์ณเวลานั้นพ่ายแพ้อาร์เซนอลทั้งในและนอกสนาม หลังจากหลายเดือนของคำวิจารณ์เกี่ยวกับนโยบายการย้ายทีม ท้ายเวนเกอร์ กาซิลิต ลอ และครองกี้ทำสำเร็จในการเสริมดีลใหญ่ และพวกเขาคือกุญแจสำคัญของดีลที่สร้างความสั่นสะเทือนให้วงการฟุตบอลอังกฤษ และช่วยยกระดับอาร์เซนอลรวมถึงทำให้เพื่อนร่วมทีมเก่าของเออร์ซิลที่เรอัลมาดริดตกตะลึงอีกด้วยเพราะเซโกรามอสบอกว่าเขารู้สึกเสียใจมากที่เออร์ซิลย้ายออกไปสำหรับเขาเออร์ซิลไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีมในสนาม แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีนอกสนามด้วย ถ้าเป็นเขาเขาคงไม่อยากให้เออร์ซิลย้ายออกไป แต่นั่นคือการตัดสินใจของสโมสร เขามั่นใจเต็มที่ว่าเออร์ซิลจะเป็นดาวเด่นที่อาร์เซนอลเพราะว่านี่คือราชาแห่งการจ่ายบอลของจริง และตัวเขาก็รู้จักซันติกาซอล่าเป็นอย่างดีด้วย และเชื่อว่าทั้งคู่จะสร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ได้แน่ๆและแน่นอนว่าเขาจะคิดถึงเออร์ซิล และเมื่อการย้ายทีมเสร็จสิ้น เออร์ซิลผู้เปรียบเสมือนศิลปินในคราบนักฟุตบอล ก็ได้สร้างเรื่องราวอันน่าจดจำมากมายในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม การมาของเออร์ซิลคือการยกระดับทีมอย่างชัดเจน เพราะการเล่นของเขาสามารถกลมกลืนเข้ากับฟุตบอลของเวนเกอร์ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ณตอนนั้นนอกจากซันติกาซอล่าที่คอยสร้างสรรค์โอกาสให้กับบรรดาตัวรุกคนอื่นแล้ว อาร์เซนอลก็มีเออร์ซิลราชาแห่งการจ่ายบอลมาเพิ่มมิติความอันตรายในพื้นที่สุดท้าย ในฤดูกาลแรก 2013 ถึง 2014 เออร์ซิลมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้ทันที นั่นคือความสำเร็จที่อาร์เซนอลรอคอยมานาน 9 ปี นับตั้งแต่แชมป์ FA คัพในปี 2005 ไม่เพียงแค่นั้นในซีซั่นถัดมาเขายังพาอาร์เซนอลป้องกันแชมป์ FA คัพได้สำเร็จ แม้ว่าการมาเล่นที่อังกฤษจะทำให้เขาได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงสนาม ทั้งทีมและแฟนบอลต่างก็มีความมั่นใจมากขึ้น และเพียงปีแรกชื่อของเออร์ซิลก็เข้าไปอยู่ในหัวใจของแฟนบอลอาร์เซนอลเพราะด้วยทั้งการเล่นและด้วย passion ที่เขามักแสดงออกมา มันทำให้เห็นว่าเขามี DNA ความเป็นกูเนอร์สอย่างเต็มตัว พร้อมกับวลีที่เขามักจะพูดอย่างติดปากอยู่เสมอว่า อย่า Gunners อย่าทำให้แฟนบอลต่างก็ตกหลุมรักเขาตั้งแต่ตอนนั้น ก่อนที่ในฤดูกาล 2015-2016 จะเป็นปีที่เออร์ซิล peak ที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะการเล่นร่วมกับอเล็กซิส ซานเชสที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเออร์ซิลทำไปถึง 19 แอสซิสต์ใกล้เคียงกับสถิติสูงสุดตลอดกาลของลีก 20 แอสซิสต์เลยทีเดียว แม้สุดท้ายซีซั่นนั้นอาร์เซนอลจะพลาดเสียแชมป์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปแบบน่าเสียดาย แต่แฟนบอลก็ยกให้เขาเป็นเพลย์เมเกอร์เบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกในเวลานั้นเลย จนในซีซั่น 2016 ถึง 2017 ก็เป็นอีกครั้งที่เออร์ซิลมีส่วนร่วมในการพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ FA คัพโดยการชนะเชลซี 2-1 ในนัดชิงชนะเลิศ กลายเป็น FA คัพสมัยที่ 3 ของเออร์ซิลในสีเสื้ออาร์เซนอลแม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมเปี้ยนส์ลีกกับอาร์เซนอลได้ แต่สำหรับเออร์ซิลเขาก็ถูกแฟนบอลยกย่องอยู่เสมอ ทั้งเรื่องฝีเท้าและความเป็น Gooner ในปีถัดๆมามิดฟิลด์แชมป์โลกก็ยังคงเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลเหมือนเช่นเคย เพียงแต่ผลงานของเขาอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนก่อนแล้วด้วยสภาพร่างกายที่ถดถอยลงไปพร้อมกับอายุที่มากขึ้นทำให้เขาได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยๆ และส่งผลให้ขาดความต่อเนื่องในการลงสนาม ก่อนที่ท้ายที่สุดก็จะถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตคนละเส้นทาง หลังปี 2018 สถานการณ์เออร์ซิลในถิ่นเอเมเรตสเตเดียมก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเขามีปัญหากับอูนาเอเมรี่จนไม่ค่อยลงสนามให้กับอาร์เซนอล และต่อมาในยุคของมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมผู้เคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของจอมทัพอินซีเล็กก็ตัดสินใจที่จะไม่ใช้งานเออร์ซิล เนื่องจากเขาไม่สามารถลงเล่นในแผนที่อาร์เตต้าต้องการวางรากฐานให้กับสโมสรได้ แม้จะเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของอาร์เซนอล 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่เขาก็ไม่ได้ถูกใส่ชื่อในชุดลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และยูโรปาลีกฤดูกาล 2020-2021 สุดท้ายในปี 2021 เออร์ซิลจึงตัดสินใจแยกทางกับอาร์เซนอลและย้ายไปเล่นกับเฟเนบาเช่ในตุรกี ก่อนปิดฉากอาชีพกับอิสตันบูลบาซักเซเฮีย และประกาศแขวนสตั๊ดในปี 2023 ในวันที่แยกทางกับอาร์เซนอล เออร์ซิลก็โพสต์อำลาอย่างสุดซึ้งไว้ว่า เขาอยากขอบคุณสโมสรสำหรับการเดินทางที่ยอดเยี่ยมตลอด 7 ปีครึ่งที่ผ่านมา พวกเราได้คว้าแชมป์ร่วมกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และสร้างความทรงจำที่จะจดจำไปตลอดชีวิต และแฟนบอลอาร์เซนอลจะอยู่ในใจของเขาตลอดไป เมซุต เออร์ซิลถูกจดจำในฐานะหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในยุคสมัยหนึ่งของโลกฟุตบอล เขาไม่ได้มีชื่อเสียงจากการยิงประตูถล่มทลาย แต่กลับมาจากความสามารถในการผ่านบอล การมองเห็นช่องว่าง และความเข้าใจเกมที่มีความเหนือชั้น ที่เรอัลมาดริดเขาคือคนสำคัญที่ทำให้คริสเตียโนโรนัลโดยิงประตูได้มากมาย ที่อาร์เซนอลเขาคือศูนย์กลางในการสร้างสรรค์เกม ในยุคที่ทีมกลับมาคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศได้ และกับทีมชาติเยอรมนี เขาคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ช่วยทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2014 แม้ช่วงปลายอาชีพจะไม่ได้สวยงามนัก ทั้งปัญหาในสโมสรและการเลิกเล่นทีมชาติที่มาพร้อมเสียงวิจารณ์ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเออร์ซิลได้สร้างช่วงเวลาที่เป็นแรงบันดาลใจให้แฟนฟุตบอลทั่วโลกสำหรับแฟนบอลยุคใหม่ชื่อของเออร์ซิลจะยังคงถูกพูดถึงในฐานะศิลปินลูกหนัง ผู้ที่พิสูจน์ได้เห็นว่าในเกมฟุตบอลบางครั้งการจ่ายบอลเพียงหนึ่งครั้งอาจมีค่ามากกว่าประตูที่ยิงได้เสียอีก และนี่คือเรื่องราวของเมซุต เออร์ซิลผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าของวลีมาคนเดียวเสี่ยวทั้งลีกครับ และนี่คือทั้งหมดของ Gunner Story เล่าเรื่องอาร์เซนอลในวันนี้ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง 2 ช่องทาง Got Gooner พื้นของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับ อยากให้เล่าเรื่องไหนเกี่ยวกับนักเตะคนไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้ วันนี้ขอตัวไปก่อนอาร์เซนอลจงเจริญ สวัสดีครับ